ช่วยพัฒนาระบบประสาทและบำรุงสมอง
เดี๋ยวห่อใส่ใบตอง เฮาสิเอาไปหมกใส่ไฟ
ก่อนจะได้ด้วงเราก็ต้องขุดมันกันซะก่อน ขุดมันขึ้นมาแล้วก็สับหัวมัน สับหัวมันเพราะว่าด้วงมันจะอยู่ในหัวมันที่เป็นเน่าๆ หน่อย ถ้าหัวไม่เน่าด้วงก็จะไม่อยู่นะคะ นี่ดังไฟขึ้นแล้ว เอาด้วงที่ได้ใส่ใบตองมาหมกบาดนี้ เอาด้วงที่ได้ใส่ไปในกองไฟที่เราก่อไว้ แล้วก็หมกไว้สักพักหนึ่ง เดี๋ยวเราก็ค่อยมาเอาออกจากไฟนะคะ รอดูนะคะว่าจะมีลักษณะยังไงนะคะ ด้วงที่เราหมกแล้ว
อุ้ย อย่างหอม
หอมคักหอมแน่ หอมคักหอมแน่พี่น้อง
น้ำปลาเหยาะ
เหยาะน้ำปลา เหยาะน้ำปลา หรือว่าใส่น้ำปลาล่ะพี่น้อง เหยาะลงไปจักหน่อยหนึ่ง
มันจะเค็ม เหยาะ เหยาะ เหยาะน้ำปลา เหยาะน้ำปลา มากินกันทีนี้
สุกแล้วเผาแล้ว ทีนี้เราก็เตรียมมากินกัน เอาขี้เอาไส้มันออกก่อนเนาะพี่น้อง เฮาจั่งกิน
อันนี้มีขี้มัน นี่คือ อันนี้คือขี้
เอาขี้เอาไส้มันออกแล้ว ทีนี้เราก็มากินกัน อุ้ย มันคักมันแน่ แซ่บคักแซ่บแน่พี่น้อง
อันนี้คือด้วงมัน
มันคักมันแน่ แซ่บคักแซ่บแน่เด้อพี่น้อง ผู้ใดบ่ทันเคยกินลองเบิ่งเด้อ ผู้ใดที่เฮ็ดอันไฮ่มันสำปะหลัง ด้วงมันนี่มันสิมักอยู่กับมันที่หัวเน่าแหน่จักหน่อย หรือว่าบ่เน่ามันก็อยู่ เฮาก็สับหัวมัน สิอยู่ในหัวมันนั่นล่ะ ด้วงมัน แฮงโตไข่ๆ แนวนี้แฮงมันพี่น้อง นี่ไข่มัน เดี๋ยวเฮาก็กิน นี่แซ่บคักมันคักเด้อพี่น้อง อันด้วงมันนี่ผู้ใดบ่เคยนั่นลองเบิ่งเด้อ แซ่บกว่าอันหนอนไผ่เด้อพี่น้อง แซ่บคัก เสียดายมื้อนี้มีหน่อยโพด เบิดแล้วแม่ เหลืออยู่โตสุดท้ายนี่
นี่ตัวหนึ่ง
ในตัวด้วงจะมีโปรตีนถึง 17 หรือ 19% ซึ่งโปรตีนจะช่วยสร้างความเจริญเติบโตของร่างกาย ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ ช่วยพัฒนาระบบประสาทและสมอง และช่วยสร้างภูมิคุ้มกันให้แก่ร่างกาย มีไขมัน ไขมันเป็นสารอาหารที่ให้พลังงานได้สูงสุด ด้วยประกอบด้วยไขมันถึง 7 ถึง 14% ทีเดียว ฟอสฟอรัสก็มีในตัวด้วง ประกอบด้วยฟอสฟอรัสถึง 0.10 หรือ 0.25% ในตัวหนอนด้วงแต่ละตัวนะคะ
นี่คือด้วงมัน
ขอบคุณที่ติดตามคลิปของแม่เจี๊ยบพาเที่ยวชนบทนะคะ